สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะ <laughs> รู้สึกห่างหายไปนานมากไม่คุ้นชินกล้องเลยอะรู้สึกว่าจะห่างไปรอบนี้ประมาณ1 เดือนเนาะเอาใหม่แล้วกันเดี๋ยวขอเปิดกล้องใหม่นะ สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนห่างหายกันไปครบ 1 เดือนพอดีเลย ที่แม่หนูหายไปในช่วงเนี้ยคือมีความยุ่งวุ่นวายนะคะ ในการแบบว่าทำธุรกิจใหม่ คือตอนแรกเนี่ยเราเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เราก็คือผันตัวไปกลายเป็น TikToker อย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่ห่างหายไป 1 เดือนเลยทุกคนก็คือมาทำหน้าอีกแล้ว เพราะว่าต้องมีความพักหน้าด้วยนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคือเป็นวันแรกที่มาทำแต่ว่าเดี๋ยวจะมีภาพนะคะ edit ให้ทุกคนดูหลังทำว่าเป็นยังไง First Clinic เนี่ยทุกคนสามารถ search ได้เลยนะคะ ทาง Facebook นะคะหรือว่า Google Map ก็ได้ เขาจะอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ ที่โครงการทากะทาวน์ตอนนี้ที่รู้สึกแบบกังวลใจแบบหงุดหงิดงุนง่านเลยอะทุกคนก็คือตรงช่วงตาช่วงเบ้าตา เวลามันเป็นร่องลึกอะมันจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าของเรามันดูแก่ขึ้นอีกหลายปี แม่หนูคือ search มาหลายหลายที่มากนะคะ ทุกคนคือการทำฟิลเลอร์อะในบริเวณที่มันใกล้ตา ทุกคนอาจจะมีความกังวลใจใช่ไหมหรือว่า worry อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่หนูก็คือเป็นคนหนึ่งในนั้น คุณหมอเฟิร์สอาจจะเป็นแค่แบบท่านเดียวเลยก็ได้นะคะ ที่ฉีดฟิลเลอร์เนี่ยตรงบริเวณใต้ตาเพราะคุณหมอเนี่ยนอกจากจะเป็นแบบว่าแพทย์โดยตรงแล้วเนี่ยทุกคนคือคุณหมอก็คือแบบเป็นแพทย์แบบโดยตรงเลยลองไป search ดูได้นะสำหรับแบบที่แม่หนูมาในวันนี้นะคะ First Clinic เนาะฟิลเลอร์ใต้ตาโดยจักษุแพทย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นัดคุณหมอไว้
ทำประวัตินิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ คือเข้ามานะคะ ทุกคนก็เหมือนเดิมที่เราทุกคนคุ้นเคยนะคะ ก็คือมาทำประวัติก่อนเนาะสำหรับใครที่แพ้อะไรอะไรยังไง ก็คือแจ้งคุณหมอไปได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาก็คือนัดกับคุณหมอก่อนเพราะว่าคุณหมอคิวค่อนข้างยาว อย่างที่บอกไปว่าอันนี้คือคลินิกของคุณหมอเลย คุณหมอก็คือจะเป็นท่านเดียวเลยนะคะ ที่ฉีดฟิลเลอร์ให้ เพราะฉะนั้นก็คือ book มาก่อนนะ อย่างแม่หนูก็คือ book มาเรียบร้อย คือการฉีดฟิลเลอร์แบบแม่หนูอันนี้แม่หนูคิดเองนะ คือมันต้องใช้เวลาพักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเผื่อเวลาสักประมาณ2 อาทิตย์ก็ได้ มันจะได้แบบฟูมันจะได้สวยแบบเต็มที่นั่นเองค่ะ ก็คือเดี๋ยวต้องมา clean หน้าก่อนนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยทุกคนก็คือที่เลือกมาที่นี่เลยนะคะ คือคุณหมอเฟิร์สเนี่ยเชี่ยวชาญนะคะในการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยรอบตามากที่สุด มีเคสรีวิวเยอะที่สุด ทุกคนลองไปดูใน Facebook ได้ เพราะว่าอย่างตัวแม่หนูเองเนี่ยก็คือ search มาเยอะมากนะคะ พอเราแก่ขึ้นอะหลักๆแล้วเนี่ยทุกที่ทุกคนเห็นเลยอะไม่เชื่อแบบลองเปรียบเทียบรูปแม่หนูแบบจากแบบสักปี 2 ปีที่แล้วก็ได้อะหรือว่าแบบตอนนี้จะเห็นได้เลยว่าตาพอเราอายุมากขึ้นมันจะมีความหย่อนคล้อยใช่ไหมแล้วแบบมันจะมีความโบลึกมากยิ่งขึ้น เดี๋ยว clean หน้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมอกันละกันนะแล้วเดี๋ยวฟังว่าคุณหมอจะว่ายังไงบ้างค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างที่รอคุณหมอนะ เนี่ยพอลบ makeup ออกไปทุกคนจะเห็นได้เลยอะจากที่เมื่อก่อนเป็นตาสองชั้นนะมันจะรู้สึกเหมือนมีคนเป็นมีตาสามชั้น เพราะมันจะเหมือนจะมีแบบรอยขีดขึ้นมาอีกขีดนึง มันเหมือนเรามีรอยพับอะตาชั้นพับที่3ด้วย ซึ่งไอ้ตรงชั้นพับที่3เนี่ยแหละที่มันทำให้เราดูเก๋ขึ้นนั่นเองเนาะ แม่หนูก็เลยมาที่นี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปรอเจอคุณหมอนะคะ ปรึกษาคุณหมอเนาะเกี่ยวกับหน้าวันนี้ ใครมีปัญหาตรงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถปรึกษาคุณหมอได้เลย อย่างที่ First Clinic อะนอกจากคุณหมอ First จะเป็นคนที่ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตารอบดวงตาให้เราเนี่ยเขาก็ยังมีแบบว่าบริการอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานพงงานผิวอะไรเงี้ยก็มีด้วยนะคะ อย่างเช่นเครื่องแบบ Ulthera เครื่องแบบ Potenza หรือว่าทุกคนจะแบบ IV drip หรือแบบเป็นงานผิวอะไรเงี้ยก็จะมีด้วยเช่นเดียวกันนะ คือมาที่นี่ก็คือแบบว่าครบจบในที่เดียวเลยค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือถ้าขมับอย่างเงี้ยครับอาจจะมีเรื่องขมับที่มันแบบดูหวักลงมานิดนึงอันนี้จุดหนึ่ง สามารถใช้ฟิลเลอร์เนี่ยเติมขึ้นมานะครับเพื่อช่วยให้
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันดูเต็มขึ้นแล้วก็หน้ามันจะดูยกขึ้นจุดที่2ก็คือเรื่องตานะฮะตาเนี่ยมันค่อนข้างลึกคือมันมีทั้งตาบนตาล่างเลยตาบนเนี่ยจะเรียกว่ามันค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างโบนิดนึงบางทีอาจจะรู้สึกตาปือๆ
ค่ะ ค่ะ นี่คุณหมอ First นะคะ First Clinic ค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาเรียกว่ามา จัดการนะครับแก้ไขปัญหาตรงตาบนของคุณทิพย์นะครับเนี่ยจะเห็นว่ามีแบบเหมือนกับว่ารอยหวำตรงบริเวณตาบนนิดนึงนะครับเรียกว่าภาวะตาบนลึกนะครับก็อันนี้เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการฉีดฟิลเลอร์นะครับไม่ต้องผ่าตัด
ปัญหาแบบที่มันเหมือนจะมีตาเป็น3ชั้นใช่ไหมคะคุณหมอเพราะมีรอยพับขึ้นมามันเกิดจากอายุหรือว่ายังไงคะหรือว่าแบบนอนดึกเกี่ยวไหมคะ
ครับผม ครับ ก็เกี่ยวนะครับคือหลักๆเลยเนี่ยการที่เบ้าตาบนลึกเนี่ยมันเกิดได้จาก2สาเหตุหลักๆนะครับสาเหตุแรกก็คือมันมีไขมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่บริเวณตาบนเนี่ย
ค่ะ
มันน้อยลงนะครับพอน้อยลงปุ๊บตามก็เลยดูผุเข้าไปนะครับสาเหตุที่2ก็คือเรื่องของกระดูกเบ้าตาที่มันกว้างขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในอายุที่มากขึ้นเนี่ยกระดูกเบ้าตาเราจะใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าไอตัวกระดูกเนี่ยมันบางลงพอมันบางลงปุ๊บเนี่ยทำให้ขนาดของเบ้าตาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นพอมันใหญ่ขึ้นปุ๊บตามันก็เลยเหมือนจะดูโบเข้าไปนะครับซึ่งตรงเนี้ยทั้ง2สาเหตุเนี่ยเราสามารถแก้ไขด้วยการฉีดฟิลเลอร์เราจะเติมเต็มเรียกว่าเติมเต็มไขมันบริเวณตาบนนะครับแล้วก็เราจะเติมขอบของกระดูกขึ้นมานะครับเพื่อที่ให้มันมารับกับตัวไขมันนะตาเราก็จะกลับมาดูเด็กเหมือนเดิมนะครับการเตรียมตัวเนี่ยก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับก็ให้คนไข้ทำตัวปกตินะครับแต่ว่า
ค่ะ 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 ปล่อยจอย
<laughs> วันที่มาเจอหมออย่างเงี้ยครับก็อาจจะให้พักผ่อนน้อยๆหน่อยเพื่อที่จะได้เห็นว่าเอ้ยเวลาที่มันแย่เนี่ยมันแย่ขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับถ้าสมมุติบางทีคือคนที่มีตาสามชั้นเนี่ยส่วนใหญ่ตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีตาที่บวมกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่เลย
บางทีเขาจะตามันจะดูเต็มกว่าปกติแต่มันก็จะเต็มอยู่แค่ประมาณสัก
ค่ะ
15-20 นาที
มันเหมือนบวมซะมากกว่า
ใช่นะครับคือ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเรามาหาแบบเช้าหน่อยบางทีแบบพักผ่อนเยอะนอนเยอะๆบางทีแบบมาหาผมผมอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่ามันยังบวมอยู่
ค่ะ ค่ะ ไปแบบอดหลับอดนอนนะดูซีรีส์แล้วก็คือมาหาคุณหมอเฟิร์สเลยนะคะคือทำตัวให้มันโบเยอะที่สุดคุณหมอจะได้เห็นปัญหาที่แท้จริง
<laughs> ใช่ครับ เวลาแก้เราจะได้แก้ปัญหาจริงๆ ส่วนข้อปฏิบัติตัวหลังทำอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเอ้ยเราแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตอะไรเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการฉีดฟิลเลอร์ตาบนเนี่ยมันเป็นการฉีดที่ไขมันชั้นลึก คือถ้าเราไม่ได้กดแรงเนี่ยมันโอเค แต่ก็สำคัญก็คืออย่าขยี้ตาแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่งหน้าได้เลยไหมคะ
แต่งได้เลยนะครับ
แต่งได้เลย
เพราะว่าแผลเนี่ยก็จะมีแค่รอยทางเข้าเข็มแค่รอยเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะหายไปภายในประมาณ 1-2 วัน
ค่ะแล้วก็ความบวมแล้วแต่คนบวมมากบวมน้อยค่ะ
ความบวมนี่แล้วแต่คนนะครับคือ โดยปกติตาบนเนี่ยมันเป็นจุดที่มันบวมง่ายอยู่แล้วนะครับก็เราก็จะบอกคนไข้ว่าเอ้ยจะมีการบวมเกิดขึ้นได้ช่วง
ค่ะ
2-3 วันแรก
ค่ะ
นะครับ แต่เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะครับ เข้าที่ประมาณช่วง 2 สัปดาห์ครับผม
ก็อย่างที่แม่หนูบอกไปนะคะทุกคนว่าคุณหมอเฟิร์สก็เป็นคุณหมอแบบเชี่ยวชาญระดับอาจารย์แพทย์เลยสอนแบบเทคนิคการฉีดแบบฟิลเลอร์แล้วก็คือ โบท็อกซ์
ครับผม
ความเจ็บก็คิดว่าไม่น่าเจ็บอยู่แล้วสำหรับสาวๆที่คุ้นเคยความเข็ม
อันนี้บอกเลยว่าไม่เจ็บเลยพูดจริงๆตาบนนะครับ เพราะว่าเราตอนทำเราฉีดยาชาด้วยนะครับ
ค่ะเพราะว่าหลายๆคนน่าจะ worry เนาะคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องการฉีดแบบรอบตรงรอบตาใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ครับผม เวลาทำเนี่ยเราใช้เข็มที่เล็กมากๆนะครับคนไข้แทบจะไม่รู้สึกเลยตอนทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ และอยากบอกมากเลยทุกคนคือแบบ ให้ทุกคนทายไปนะคุณหมอรบกวนคุณหมอเปิดแมสแป๊บนึงคุณหมออายุเท่าไหร่ให้ทุกคนทายแป๊บนึงคือตอนแม่หนูเข้ามาแม่หนูคิดว่าคุณหมอต้องอายุประมาณแบบสัก35ไม่เกินเนาะเราคิดว่าแบบหน้าต้องประมาณนั้นอะแต่เชื่อไหมคุณหมออายุ
42
42อะ กฎชุมชนของทาง Facebook หรือ YouTube อะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบว่า sensitive เรื่องเข็มมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่หนูอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะเข็มอะไรทุกคนเห็นนะแต่ว่าให้ทุกคนดูแบบภาพ before ก่อนเลยก็ได้นะคะว่าปัญหาใต้ตาอันนี้ก็คือแบบ no make up แล้วนะคะคือ cleansing หน้าหมดเรียบร้อยแล้วจะเห็นได้เลยทุกคนว่าตามันเป็น3ชั้นคือจะเห็นรอยพับชัดเจนมากทุกคนไปดูรูปนะคะในช่วงปีที่แล้วก็ได้ชัดเจนมากว่าตามันมีปัญหาเรื่องความโหลนะคะแล้วก็คือมันจะเป็นตาขีด3ชั้นซึ่งมันทำให้เราดูมีอายุมากขึ้นดูแก่ดูโรยดูรานะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนฉีดยาชานะคะคุณหมอฉีดยาชาเสร็จเรียบร้อยแล้วคือถามว่าเจ็บไหมคนก็คือความเจ็บแบบ feeling Botox อ่ะมันไม่ได้เจ็บอะไรมากมายก็คืออยู่ในระดับที่ทนได้นะคะ
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะ
ค่ะ
ก็เวลาทำเราก็จะฉีดยาชาก่อนนะครับฉีดยาชาเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าเข็มนะครับแล้วก็เวลาฉีดเราจะใช้เป็นเข็มทู่นะครับซึ่งเป็นเข็มที่เรียกว่าเล็กมากนะครับก็เวลาทำเนี่ยคนไข้เนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับแล้วก็ทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรอให้ฟิลเลอร์เนี่ยเข้าที่ประมาณสัก
ค่ะ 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 ค่ะ
20-30 นาทีนะครับจากนั้นเราก็จะมาปรับแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ คือต้องรอแบบฟิลเลอร์มันฟูก่อนนิดนึง
ใช่ฮะให้มันเข้าที่นิดนึงนะครับ
ค่ะจะได้รู้ว่าต้องเติมเพิ่มตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ครับผม
คือตอนนี้ตาข้างซ้ายคือฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าเดี๋ยวต้องรอให้ฟิลเลอร์ฟูก่อนประมาณสัก20นาทีนะแล้วเดี๋ยวคุณหมอก็คือจะมาเก็บงานให้อีกส่วนด้านที่ยังไม่ฉีดทุกคนจะเห็นได้เลย เห็นเลยเห็นไหม คือไม่ต้องบอกว่ามีขีดตรงไหนนะตรงนี้ก็คือเป็นขีดเบ้าตรงนี้ทุกคนมันจะมีความตาสามชั้นอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าตรงนี้ก็คือเต็มเรียบร้อยแล้ว ดูความเต็มคือข้างนี้ก็คือเหมือนนอนมา20ชั่วโมงข้างนี้ก็คือเหมือนคนอดหลับอดนอนนะคะชัดเจนมากเห็นผลคือทันทีเลยและอย่างที่บอกไปว่าคือมันไม่ใช่การผ่าตัดใดๆทุกคนมันคือแค่การฉีดนะคะแล้วซึ่งคุณหมอมือเบามากตอนที่คุณหมอเติมฟิลเลอร์เข้าไปก็คือไม่เจ็บเลยอันนี้คือการันตีเลยทุกคนถ้าความเจ็บเต็ม10อะความเจ็บคือ1นะคะคือทุกคนทนได้อยู่ในเลเวลที่ทุกคนทนได้ถ้าใครที่เคยฉีดโบท็อกซ์มาแล้วเนี่ยเลเวลเนี่ยก็คือบอกเลยว่าสบายมากค่ะ สวยมากทุกคนชอบมากคือตอนนี้คุณหมอกำลังเก็บใต้ตาให้นะคะข้างนี้คือยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะทุกคนแล้วข้างนี้ก็คือเติมไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคุณหมอจะเก็บให้อีกนิดนึงนะเพราะว่าต้องอย่างที่บอกไปว่าต้องรอฟิลเลอร์เนี่ยฟูประมาณ20นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับด้านขวาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอนะคะให้ด้านขวาฟูอีกประมาณสัก15นาทีแล้วคุณหมอจะมาเก็บงานให้แต่คือโดยรวมอะตอนเนี้ยคือยังไม่เก็บงานบอกเลยทุกคน สวยมากคือตาคือไม่โหลเลยอะแล้วเห็นเลยอะ กรอไป ชื่อนี่นะคะทุกคนหลังจากที่ครบ2อาทิตย์แล้วนะคะตอนนี้ก็คิดว่าน้องค่อนข้างที่จะอยู่ตัวเลยสำหรับฟิลเลอร์นะคะแล้วก็คือช่วงรอบดวงตาเนี่ยหลังจากที่ฉีดเลยอะค่ะก็คือแม่หนูก็คือไม่แต่งหน้าสัก1วันนะเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันจะมีความช้ำนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะช้ำมากๆเลยในช่วงของวันที่3แล้วก็วันที่4สำหรับใครนะคะที่ต้องใช้หน้าต้องไปทำงานในวันรุ่งขึ้นนะคะอีก 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยน้องคือไม่ต้องพักผ่อนเยอะน้องก็คือไม่ต้องพักฟื้นเยอะนะคะก็คือสามารถแบบแต่งหน้าได้ตามปกติเลยแล้วก็คือใช้คอนซีลเลอร์กลบตอนนี้มันแบบตาคือดูสดใสนะคะแล้วคือดูแบบทั้งที่ช่วงนี้คือนอนน้อยนะช่วงนี้คือนอนวันละ 5-6 ชั่วโมงอะแต่คือหน้าตาคือแบบ ดูสดใสนะคะแล้วก็คือดูอิ่มเอิบก็นี่นะคะสำหรับหลายคนนะคะที่สงสัยว่าแม่หนูไปทำอะไรมาทำไมหน้าเขียวช้ำเหมือนแบบโดนอะไรมาขนาดนั้นนะคะก็เนี่ยมาเฉลยให้ฟังแล้วนะคะในคลิปนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หนูด้วยนะหลังจากอาทิตย์นี้นะคะก็จะลงคลิปเป็นปกติทุกวันแล้วนะคะอย่าเพิ่งลืมกันไปไหนนะคะหรือว่าใครจะไปติดตามเพิ่มเติมได้ทางช่องทาง TikTok ก็ได้ค่ะ tidathipp 2 ตัวนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย